หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ
ผู้ตัดสินก็ต้องเตือนนะครับเรื่องการใช้มือนะครับ เตะมุมครับยูโตโอโนะ ปั่นมาลูกนี้ได้โขกด้วยหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับอาริซาลิโฟวิชครับตัวทีเด็ดเลยครับของทีมเยือนนาทีสามสิบห้าของการแข่งขันครับ
โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำนะครับว่าลูกเตะมุมของสมุทรปราการซิตี้เนี่ยได้ลุ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ไม่ผิดหวังครับอลิสซาลิโฟวิชครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมครับขึ้นมาหม่งนะครับจากลูกเตะมุมครับดูครับฉีกตามประกบไม่อยู่นะครับเนี่ยครับแฮมิลตันหลุดไปครับแล้วทำให้มีพื้นที่ครับ ของซาลิโฟวิชครับได้ take ตัวขึ้นหม่งครับหมดสิทธิ์เซฟครับณัฐพงศ์กจรมาลีครับ ลูกเปิดของยูโตะโอโนะครับนี่นะครับ take ตัวขึ้นหม่งได้ดีเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอลิสซาลิโฟวิชครับ ให้สมุทรปราการซิตี้บุกมานำหนองบัวพิชญ เอฟซีหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่สามสิบห้าครับ
หม่งดีด้วยครับจังหวะนี้ครับ เป็นประตูแรกในฤดูกาลนี้นะครับของทางซาลิโฟวิชนะครับ ของหลังสัญชาติสโลวีเนีย